ครับน้องๆที่น่ารักทุกคนครูพี่ทาม์ยนะครับจากสถาบันพัฒนาศาสตร์เพื่อการสอบตรงธรรมศาสตร์และจุฬา TOPIC ACADEMY แน่นอนว่าเราเป็นเบอร์หนึ่งเลยในเรื่องของการเตรียมสอบเข้าคณะรัฐศาสตร์นะฮะแล้วก็ บี ไอ อาร์ ด้วยของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับวันนี้ก็เลยจะมาพูดคุยกันนะครับเหมือนแบบเนื้อหาเบาๆสบายๆเลยในการเตรียมตัวสอบเพื่อที่จะเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในคณะรัฐศาสตร์หรือว่าเข้ามาเป็นสิงห์แดงด้วยกันนะครับซึ่งแน่นอนว่าในการเตรียมตัวของปี หกห้า เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับนิดหน่อยในเรื่องของระบบการเอ่อสอบเข้า TCAS นะครับแต่ว่าจริงๆการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เนี่ยไม่ได้ส่งผลกระทบมากนักนะครับสำหรับการเตรียมตัวที่บางทีน้องๆอาจจะเอ่อดูหลักเกณฑ์หรือว่าดูเอ่อเนื้อหาที่จะต้องเตรียมมาก่อนหน้านี้ในช่วงปี หกสาม หกสี่ นะฮะมันยังไงเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับแต่เบื้องต้นเลยเผื่อว่าใครนะฮะยังไม่รู้จักกันนะครับก็ครูพี่ทาม์ยนะครับแน่นอนว่าเอ่อสอนในส่วนของเนื้อหารัฐศาสตร์มายาวนานกว่า สิบ ปีแล้ว สิบ กว่าปีแล้วนะ สิบสอง สิบสาม ปีแล้วนะครับแล้วก็ เอ่อมีหนังสือนะครับคู่มือสอบตรงคณะรัฐศาสตร์เป็นหนังสือรัฐศาสตร์เล่มดำในตำนานนะครับก็เป็นหนังสือทุกเอ่อเหมือนแบบเป็นหนังสือที่ทุกคนจะต้องมีนะฮะอันนี้ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับแล้วก็กรณีที่ต้องการติดต่อสื่อสารนะครับหรือพูดคุยหรือว่าอาจจะดูคลิปที่เป็นประโยชน์สำหรับน้องๆนะครับกับครูพี่ทาม์ยได้นะฮะผ่านช่องทางต่างๆเหล่านี้เลยไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ Instagram นะครับเอ่อ Twitter รวมจนถึง TikTok หรือเอ่อใน YouTube เองก็ตามนะครับ search ไปได้เลยนะฮะว่า Tyme Topic นะฮะ T Y M E T O P I C นะครับแล้วก็อาจจะเอ่อหากสนใจเข้ามาเรียนเพิ่มเติมกับครูพี่ทาม์ยนะครับผ่านช่องทางออนไลน์ซึ่งสามารถเรียนเวลาไหนวันไหนอย่างไรก็ได้นะครับแล้วก็ถ้ามีข้อสงสัยอย่างไรก็สามารถทิ้งคำถามในระบบได้เลยซึ่งครูพี่ทาม์ยจะเข้าไปตรวจเอ่อเข้าไปตอบแล้วก็เข้าไปตรวจให้นะฮะภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ท็อปิกออนไลน์ ดอท เน็ต นะครับรวมจะถึงหากต้องการทราบข้อมูลข่าวสารอื่นๆนะครับซึ่งจะมีการอัปเดตอยู่อย่างต่อเนื่องเนาะในเรื่องของการเตรียมสอบโครงสร้างหลักสูตรรวมถึงคุณสมบัติต่างๆนะครับก็ ดับเบิลยู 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 ดอท ทู บี ท็อปิก ดอท คอม นะครับหรืออาจจะโทรเข้ามาสอบถามกันก็ได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง หนึ่ง ห้า หก สาม ห้า เจ็ด นะครับรวมถึง ไลน์ ไอ ดี ของสถาบันก็จะเป็น to be topic เช่นกันหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ะโอเค เอ่อการเตรียมตัวนะครับการวางแผนเพื่อที่จะเข้ามาเป็นสิงห์แดงนะครับคนคนต่อไปเนี่ยนะฮะสำหรับปี หกห้า แล้วเนี่ยนะเรามาดูเลยนะครับในกรณีของคณะรัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์นะครับจะรับใน TCAS รอบที่ สาม คือเอ่อในช่วงปีผ่านๆมาอย่างปี หกสี่ เนี่ยนะครับก็จะมีเป็นแบบ TCAS รอบที่ สาม แบบ Admission หนึ่ง แบบ Admission สอง แบบนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าในกรณีของปีหกห้า นี้เนี่ยจะเป็นการรับแบบ Admission นะครับ TCAS รอบ สาม อย่างเดียวไปเลยเนาะชื่อเรียกก็จะแตกต่างกันออกไปหน่อยนะฮะแต่ว่าใน TCAS รอบที่ สาม เองเนี่ยจะมี สอง รูปแบบให้เลือกซึ่งวิธีการก็จะคล้ายๆกับในช่วงปี หกสี่ ที่ผ่านมาที่เราเรียกเป็น Admission หนึ่ง Admission สอง อะไรแบบนี้แต่ว่าในปี หกห้า เราไม่ได้เรียกแบบนั้นเราก็จะเรียกเป็นรูปแบบที่ หนึ่ง ก็คือใช้วิชาเฉพาะกับรูปแบบที่ สอง ก็คือใช้เป็น ในส่วนของวิชาสามัญอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งสัดส่วนจะเห็นเป็นแบบนี้เลยครับทุกคน เรามาดูแบบแรกก่อนนะรูปแบบที่หนึ่งนะครับ ก็จะใช้เหมือนกับปี หกสี่ ที่ผ่านมานะครับ ก็คือใช้เป็นวิชาเฉพาะรัฐศาสตร์เลยโดยตรงเนี่ยนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สูงมากเลยนะครับ สูงมากๆเลย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะเป็นวิชา แกด นะครับ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ในส่วนของวิชาเฉพาะรัฐศาสตร์ตรงนี้เนี่ยนะครับ มันก็จะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนเนาะ ส่วนที่เป็น multiple choice แล้วก็ส่วนที่เป็นเรียงความนะครับ ซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดแล้วก็เนื้อหาในการออกสอบเนี่ยเดี๋ยวคุณวิทยาจะบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนในรูปแบบที่สองนะครับ อันนี้มีการเปลี่ยนแปลง น้องๆจะไปดูเทียบคะแนนของปี หกสี่ โดยดูจากฐาน admission สองเนี่ยไม่ได้นะครับ เพราะว่ารูปแบบการใช้สัดส่วนหรือเกณฑ์ของคะแนนเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับ โดยในปี หกห้า นี้เนี่ยจะเป็นหลักเกณฑ์ใหม่ น้องๆไม่สามารถเอาไปเทียบกับรอบใดๆก็ตามที่ผ่านมาได้เลยนะครับสำหรับรูปแบบที่สองอย่างเดียวนะเอ่อเพราะว่าในปี หกห้า นี้จะใช้เป็น แกด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แพท หนึ่ง หรือ แพท เจ็ด ก็ได้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับทุกคนก็ใช้อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเตือนนิดนึงสำหรับน้องๆที่จะไปสอบ แพท เจ็ด วิชาภาษาบาลีหรือภาษาเกาหลีจะใช้ยื่นคณะรัฐศาสตร์ไม่ได้นะครับจะใช้ยื่นรัฐศาสตร์ไม่ได้เนาะแล้วก็ภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษวิชาสามัญนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สุดท้ายที่วิชาสังคมอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งในกรณีของอันนี้ต้องเตรียมตัวให้ดีเลยเพราะว่าในแต่ละวิชาสัดส่วนก็ใกล้เคียงกันนะครับดังนั้นบอกเลยว่าในการเตรียมสอบในส่วนรูปแบบที่สองนี้เนี่ยสิ่งสำคัญเลยก็คือเน้น แกด เยอะๆนะครับเน้นภาษาอังกฤษเพราะว่าจริงๆเนี่ย แกด สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็คือ แกด เชื่อมโยงเนาะแล้วก็ แกด ภาษาอังกฤษรวมกันใช่ไหมอย่างละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นถ้าเราเตรียมภาษาอังกฤษได้ดีนะครับแน่นอนว่าเราก็จะได้ แกด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วแล้วก็อังกฤษอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมกันก็สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละเพราะฉะนั้นคะแนนมันค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็เนื้อหาสังคมก็ต้องเตรียมอย่างต่อเนื่องจริงๆถ้าสมมติเตรียมรัฐศาสตร์ได้ค่อนข้างดีแล้วเนี่ยนะครับก็จะสามารถทำข้อสอบในภาคสังคมได้ค่อนข้างดีตามไปด้วยเพราะว่ามันก็จะเกี่ยวกับเรื่องเอ่อข่าวด้วยอะไรด้วยนะฮะตามไปด้วยอ่ะต่างๆเหล่านี้แต่วันนี้จะมา concentrate หลักๆในส่วนของรูปแบบที่หนึ่งซึ่งหากเป็นรูปแบบที่หนึ่งที่ใช้วิชาเฉพาะครับน้องๆสามารถที่จะอ้างอิงกับคะแนนในปี หกสี่ ได้เพราะว่าปี หกสี่ ใช้หลักเกณฑ์ในรูปแบบนี้เนี่ยก็คือวิชาเฉพาะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ แกด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นปีแรกนะครับฉะนั้นเนี่ยคะแนนที่จะเป็นฐานให้เราได้ก็คือฐานในปี หกสี่ ถ้าเราจะเอาไปเทียบกับปี หกสาม หกสอง อันนั้นไม่ได้เพราะว่าผลคะแนนที่เกิดขึ้นเนี่ยสัดส่วนหลักเกณฑ์ไม่เหมือนกันนะย้ำอีกรอบสำหรับรูปแบบที่หนึ่งเทียบได้เฉพาะปี หกสี่ เท่านั้นนะครับนอกนั้นเทียบไม่ได้ส่วนถ้ารูปแบบที่สองเทียบไม่ได้เลยโอเคนะครับทีนี้เรามาดูซิแล้วรัฐศาสตร์ในช่วงปี หกสี่ ที่พี่ไดบอกว่าอ้าวเราจะเทียบได้เนี่ยเราต้องจะทำคะแนนเหมือนแบบต้องเท่าไหร่ดีนะครับนี่เลยครับจะต้องเกิน หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าเทียบจากอะไรเอ่ยเอ่อทั้งส่วนของแกดแล้วก็วิชาเฉพาะนะครับผสมรวมกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยจะต้องได้มากกว่า หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไรเพราะอะไรเรามาดูเลยครับนี่ทดาม นะฮะเราจะสังเกตเห็นนะครับว่าสถิติคะแนนเมื่อปี หกสี่ ที่ผ่านมานี้เนี่ยมันเป็นยังไงเอ่ยสาขาการระหว่างประเทศเนี่ยนะฮะอัตราการแข่งขัน หนึ่งต่อ สิบสองจุดแปด เยอะมากนะครับแล้วคะแนนต่ำสุดอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดห้า สูงสุดอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบหกอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคะแนนถัวเฉลี่ยเอ่อถ้าได้เกิน หกสิบ เนี่ยนะครับแน่นอนว่ายังไงเราก็สอบติดเกิน หกสิบสาม เนี่ยยังไงเราก็สอบติดแน่ๆนะครับอันนี้เป็นคะแนนที่อยากจะให้ตั้งใจและเตรียมตัวเอาไว้นะครับส่วนการเมืองการปกครองเห็นไหมครับอัตราการแข่งขันสูงมากๆเลยซึ่งเอ่อเป็นสิ่งที่เซอร์ไพรส์มากๆเพราะว่าปกติแล้วเนี่ย ไอ อาร์ หรือการระหว่างประเทศจะเหมือนแบบอัตราการแข่งขันเนี่ยจะสูงกว่านะฮะนำโด่งมาตลอดในระยะเวลาหลายสิบปีแต่ว่าในช่วงปี หกสี่ ที่ผ่านมาแน่นอนหลายๆคนอาจจะสนใจในเอ่อเรื่องราวเกี่ยวกับการเมืองไทยมากขึ้นอะไรแบบนี้ก็เลยอาจจะสนใจนะครับในการที่จะเข้าเรียนในสาขาการเมืองการปกครองมากขึ้นทำให้อัตราส่วนเนี่ยนะฮะก็เลยพุ่งสูงขึ้นมาเป็น หนึ่งต่อ สิบสามจุดห้าสาม สูงมากๆนะครับแล้วก็คะแนนสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดเจ็ดห้า ส่วนต่ำสุดจะอยู่ที่ หกสิบสอง นะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไงว่าถ้าได้ หกสิบสาม เนี่ยเห็นไหมเราจะเลือกสาขาไหนก็ได้เอาจริงๆแล้วถูกต้องไหมฉะนั้นเนี่ยมันโอกาสที่เราจะเข้ามหาวิทยาลัยมันก็จะง่ายแล้วก็เอ่อเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบมันก็จะสบายขึ้นสบายใจขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเหมือนลอยลำเข้ามหาวิทยาลัยได้ง่ายขึ้นส่วนบริหารรัฐกิจนะครับ พี เอ เนาะ Public Administ- เอ่อ Administration นะครับอันนี้จะอัตราส่วนก็ลดต่ำลงมาหน่อยนะครับก็คือเป็น หนึ่งต่อเจ็ด แต่ว่า หนึ่งต่อเจ็ด น้อยกว่าสาขาอื่นแต่ก็ไม่ได้ถือว่าน้อยเลยนะครับเพราะว่าเอ่อหนึ่งต่อเจ็ดอะทุกคนนึกภาพว่าเอ่อสอบเข้าไปสมัครเข้าไปเจ็ดคนน่ะนะครับติดเพียงแค่หนึ่งคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นอัตราที่น่าสนใจเช่นกันสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบจุดห้า นะครับแล้วก็ต่ำสุดอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดห้า แต่ว่าถ้าน้องๆทำคะแนนได้ สี่สิบ กว่าหรือ ห้าสิบ ต้นๆอะไรอย่างเงี้ยถามว่าโอเคมันเกินต่ำสุดก็จริงแต่ว่ามันก็เสี่ยงอะเพราะมันปริ่มน้ำนึกภาพออกไหมครับฉะนั้นถ้าสมมุติว่าในปี หกห้า เนี่ยเกิดว่าน้องๆหลายคนเตรียมตัวมาดีแล้วก็ทำคะแนนสอบได้ค่อนข้างดีแล้วฐานมันดันปรับเพิ่มขึ้น เราก็จะมีโอกาสในการสอบติดเนี่ยน้อยลงเข้าใจไหมถ้าเราทำคะแนนได้ไม่ค่อยดีฉะนั้นอยากให้เราเนี่ยเตรียมตัวให้ดีนะครับให้ได้คะแนนที่ตั้งไว้ในเกินเหมือนแบบเป้าหมายที่บอกไว้เลยก็คือให้เกิน หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ เราจะทำให้เกินตรงนั้นเนี่ยเราจะทำยังไงได้บ้างนะครับทุกคนเรามาดูตรงนี้ครับอันนี้คือยกตัวอย่างในการทำคะแนนสมมุติว่ารัฐศาสตร์เนี่ยนะครับเออจริงๆมันแล้วแต่ปีเลยว่ามันจะออกข้อสอบกี่ข้ออย่างไรนะครับแต่ว่าถ้าเรานับเทียบจาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นับเทียบจาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราควรจะทำคะแนนให้ได้สัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก เจ็ดสิบ น้องๆตีง่ายๆเลยถ้าสมมุติว่าปีไหนออกข้อสอบหกสิบข้อ น้องๆก็เอาหกคูณสี่เท่ากับหก สี่ ยี่สิบแปดแสดงว่ามันควรจะเอ่อได้เอ่อ เอ่อเดี๋ยวนะ ถ้าน้องๆควรจะทำได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หกสิบ ข้อ ใช่ไหมนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สี่สิบ ข้อเป็นเท่า อ่ะนะครับเอ่อ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สี่สิบ ข้อ ถ้าสมมุติว่าข้อสอบออก สี่สิบ ข้อ เราต้องทำให้ได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คืออ่ายี่สิบสี่ ข้อ แต่ถ้าสมมติมันมี ห้าสิบ ข้อ ก็อ่าหก ห้า สามสิบ ใช่ไหมครับ ก็ต้องได้ สามสิบ ข้อ หรือว่าถ้าสมมุติว่าเอ่อข้อสอบแต่ว่าปกติมันจะออกประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ ข้อสมมุติว่า หกสิบเอ่อหกสิบ ข้อนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หกสิบ ข้อ หก หก สามสิบหก ก็ควรจะทำได้ สามสิบหก ข้อจากเอ่อหกสิบ ข้อ แต่ถ้ามันออก แปดสิบ ข้อก็เหมือนเดิมครับ หก แปด สี่สิบแปด ก็ควรจะทำให้ได้ สี่สิบแปด จากเอ่อแปดสิบ ข้ออย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ อันนี้คือประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือคะแนนเป้าหมายที่เราตั้งไว้ถามว่าเอ้ยคะแนนก็ไม่ได้ดูสูงนี่นะ ใช่คะแนนไม่ได้ดูสูงมาก แต่ว่ามันแบ่งออกเป็น สอง part นี้ทุกคนก็คือ part ที่มันเป็นเอ่อ part ที่เป็น multiple choice นะครับ แล้วก็อีก part หนึ่งจะเป็นส่วนของเรียงความ multiple choice เนี่ยแน่นอนว่าบางคนเตรียมสั้นเตรียมด่วนก่อนสอบเดือนหนึ่งสองเดือนอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะเหมือนแบบอ่าโอเคทำความเข้าใจแล้วก็อาจจะไปทำข้อสอบได้ถ้าเกิดว่าจำได้หรือว่าวิเคราะห์ได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่าส่วนใหญ่ที่จะมีปัญหากันสำหรับการเตรียมในระยะสั้นก็คือการเขียนเรียงความครับ เพราะว่าการเขียนเรียงความเนี่ยแน่นอนว่ารัฐศาสตร์เนี่ยจะออกข้อสอบที่เป็น signature มากเลยเพราะว่าจะสอบถามเจาะลึกในเนื้อหาสาขาวิชานั้นๆไปเลย เช่น อยากจะเข้าการเมืองการปกครองก็จะถามเจาะลึกในแง่ของการเมืองการปกครอง จะเข้าในเรื่องการต่างประเทศก็จะถามเจาะลึกในเรื่องของการต่างประเทศความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไปเลย หรือจะเข้าบริหารรัฐกิจก็จะถามเจาะลึกไปทางด้านของการบริหารรัฐบริหาร รัฐกิจต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่าพวกเราเข้าใจแบบผิวเผิน คะแนนก็จะได้แบบผิวเผินเช่นกัน ดังนั้นเนี่ยนะครับหลายๆคนที่มาเรียนกับครูพี่ทาม์ยเนี่ยหลายคนก็เลยเริ่มต้นในช่วงตั้งแต่บางคนมาตั้งแต่ม สี่ เลย บางคนมาในช่วงม ห้า หรือบางคนมาม หก แต่ว่าจะต้องเต็มที่นิดหนึ่งแต่อยากจะบอกเลยว่าการทำความเข้าใจเราจะต้องเข้าใจในตัวบทนิยามทฤษฎีเบื้องต้นพื้นฐาน เช่นรัฐธรรมนูญที่แท้จริงเป็นยังไง ความเป็นประชาธิปไตยโดยหลักการเนื้อแท้เป็นยังไงนะครับหรือในรูปแบบของการเมืองภาคประชาสังคมเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับหรือหน่วยต่างๆในแง่ของทางการเมืองสถาบันทางการเมืองต่างๆเป็นยังไงมีความสัมพันธ์ระหว่างกันยังไงข้าราชการนะครับประจำกับข้าราชการการเมืองนู่นนี่นี่นั่น ต่างๆเหล่านี้เนี่ยน้องๆต้องเข้าใจในบริบทที่ค่อนข้างเจาะลึกและชัดเจนแล้วหยิบบริบทต่างๆเหล่านี้เนี่ยไปอธิบายสถานการณ์หรือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในสังคมนะครับปรากฏการณ์ในระดับโลกก็จะเป็น ไอ อาร์ นะครับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นภายในประเทศในแง่การเมืองก็จะเป็นการเมืองการปกครองปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการรัฐนะความสัมพันธ์ของราชการอย่างเงี้ยอาจจะเป็นในเชิงของบริหารรัฐกิจเป็นต้นนะครับดังนั้นนะครับถ้าเกิดมาเตรียมแบบ สั้นๆ อย่างที่คุณไดมักจะเคยเจอเนี่ยก็คือเอ่อเราเหมือนแบบไม่ค่อย deep พอครับก็คือลึกไม่พอในการที่จะวิเคราะห์หรืออธิบายสถานการณ์ในแง่มุมต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอยากจะให้พวกเราเหมือนแบบเต็มที่กับการเตรียมตัวแล้วก็ทำความเข้าใจนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากไว้เลยก็คือการอ่านข่าวเยอะๆครับเพราะว่าเวลาเขียนงานมาปุ๊บเนี่ยมันไม่ใช่แค่เขียนบอกว่าอ๋อมันเกิดสิ่งนี้เพราะอันนี้อย่างเดียวมันต้องมีเหตุการณ์มาสนับสนุนด้วยนะครับมันต้องมีเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะมีหลักฐานน่ะเราจะพูดเหมือนแบบลอยๆมันไม่ได้มันต้องมีหลักฐานหลักฐานจะมาจากไหนก็มาจากเนื้อข่าวต่างๆที่พวกเราได้อ่านเพราะฉะนั้นถ้าสมมติเราไม่อ่านข่าวปุ๊บนะเราจะ blank เราจะเขียนได้ยากมากเลยแล้วก็เราจะวิเคราะห์หรือสรุปสถานการณ์ได้อย่างแบบไม่ค่อยดีนะครับรวมจะถึงข้อสอบที่เป็น choice เองเนี่ยก็จะออกในส่วนที่เป็นข่าวและเหตุการณ์ปัจจุบันเนี่ยเยอะพอสมควรด้วยเช่นกันนะครับหลังๆมาจะออกข้อสอบในเชิงของการจับใจความสำคัญด้วยเพราะว่าในยุคสมัยที่เปลี่ยนผ่านไปแล้วก็เราอยู่ในยุคเทคโนโลยีที่ค่อนข้างจะ advance มากๆเนี่ยทำให้เรายึดติดกับความไวความเร็วนะครับการอ่านเลยชอบอ่านอะไรที่มันสั้นๆเวลาอ่านอะไรที่มันยาวๆหรือบทความยาวๆปุ๊บเนี่ยจะจับใจความสำคัญไม่ค่อยได้หรือว่าสมาธิหลุดไปตรงนี้อยากให้ฝึกนะครับข้อสอบหลายๆประเภทนะครับอ่าไม่ว่าจะไม่ใช่แค่รัฐศาสตร์อย่างเดียวหลายๆประเภทเลยนะครับเอ่อสังคมอย่างเงี้ยนะฮะหรือ วิชาเฉพาะแพทย์หรือภาษาไทยอะไรพวกนี้ครับหรือแม้แต่ภาษาอังกฤษเองเนี่ยก็จะออกเป็นบทความที่ยาวหน่อยแล้วก็เอ่อจะสอบถามถึงการวิเคราะห์จากสิ่งที่เราได้อ่านนะครับกรณีแบบนี้เป็นทักษะที่มหาวิทยาลัยนะครับรวมถึงคณะเนี่ยต้องการจากเราเพราะในอนาคตเราจำเป็นจะต้องอ่านงานแล้วก็วิเคราะห์งานอยู่อย่างต่อเนื่องอยู่แล้วฉะนั้นตรงนี้อยากให้เตรียมด้วยนะครับอันนี้คือเนื้อหาต่างๆที่ออกสอบและที่อยากจะเน้นย้ำอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าถ้าสมมุติว่าน้องๆนะครับเอ่อเหมือนแบบเตรียมตัวนะครับในการทำข้อสอบ choice บอกเลยว่ามันจะออกเหมือนกันทุกสาขานะครับ choice คือจริงๆบอกจำนวนไม่ได้เพราะแล้วแต่ปีจริงๆบางปีออกหกสิบข้อบางปีออกเจ็ดสิบข้อบางปีออกแปดสิบข้ออย่างที่ไรบอกไปอะครับว่าเอ่อเราคิดเทียบจาก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ดีกว่านะเนี่ยตรงเนี้ยคะแนนที่เราต้องการคือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเนี่ยจะเอ่อเหมือนแบบเขาเรียกว่าฝึกมากี่ข้อฝึกสี่สิบข้อก็เอา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไปคูณหกสิบนะอย่างเงี้ยนะครับเอ่อถ้าฝึกห้าสิบข้อแล้วก็หกสิบไปเอ่อ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไปคูณฝึกเจ็ดสิบข้อก็เอา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไปคูณนั่นคือจำนวนข้อที่เราควรจะทำถูกนะครับแล้วก็เอ่อเสร็จปุ๊บเนี่ยอันนี้คือวิชาเอ่อในส่วนของพื้นฐานแน่นอนว่าจำเป็นจะต้องให้ความสนใจหลังจากนั้นก็จะเป็น แกด ละนะครับ แกด เนี่ยนะเต็มสามร้อยจริงๆคุณผู้ชายแนะนำว่าเราควรจะทำให้ได้เกินสองร้อยห้าสิบเพราะโอกาสเราจะเปิดกว้างมากๆนะครับเพราะว่าถ้า แกด น้องๆได้สูงอันนี้คือธรรมศาสตร์เนี่ยใช้ในหลักเกณฑ์ก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าถ้าสมมติว่าเราเทียบกับจุฬาเอ่อถ้าเป็นจุฬาในในในปีหกสี่ที่เขาใช้ในรอบ admission หนึ่งเนี่ยนะครับ เขาพิจารณาเนี่ยนะครับบางสาขาคิด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ในบางสาขาคิด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าสำหรับคณะรัฐศาสตร์นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอ่ะครูวิชัยให้ตัวเลขมาดูเนี่ยเนี่ยเริ่มเห็นไหมครับ ถ้าสมมุติว่าเป็นเอ่อสาขาบริหารเออโทษทีที่จุฬาเราจะเรียกว่ารัฐประศาสนศาสตร์ แล้วก็สาขาเอ่อถ้าเป็นรัฐประศาสนศาสตร์เนี่ยนะครับจะใช้ แกด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะสูงมากๆแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นสาขาอื่นไม่ว่าจะเป็น ไอ อาร์ นะครับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเอ่อการเมืองการปกครองนะครับแล้วก็เอ่อสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาเนี่ยจะใช้ แกด ในสัดส่วน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือแล้วแต่สาขาวิชาเนี่ยก็คือจะใช้คะแนน แพท ฉะนั้นครับทุกคนถ้าเรา แกด สูงเรามีโอกาสที่จะเลือกหลากหลายมากยิ่งขึ้นใช้ยื่นในส่วนของทั้งธรรมศาสตร์ได้ก็ได้แล้วก็ยื่นในของจุฬาก็ได้จริงๆแล้วสามารถที่จะยื่นในมหาวิทยาลัยอื่นๆก็ได้แต่ว่าวันนี้ concentrate เฉพาะในส่วนของธรรมศาสตร์และจุฬาเป็นหลักก่อนอันนี้คือพื้นฐานในการเตรียมตัวหลักๆแล้วเราทุกคนดูคะแนนของจุฬานะฮะในปีหกสี่ที่เกิดขึ้นดูดิ อัตราส่วนก็สูงมากคะแนนก็พุ่งสูงมากๆฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าน้องๆทำคะแนนได้สองร้อยแปดสิบจากสามร้อยตรงนี้นะครับแน่นอนว่าเอ่อโทษทีสองร้อยห้าสิบจากสามร้อยตรงนี้คะแนนที่น้องๆจะสามารถทำได้เนี่ยมันจะคิดเทียบเป็น แปดสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ของเวทที่ใช้ซึ่งเวทที่เขาใช้เนี่ยก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นน้องๆก็เอาคิดดูสิครับว่า แปดสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ของ สามสิบ เป็นเท่าไหร่ผู้ใดคิดเทียบมาให้แล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงมากนะวิธีในการทำยังไงให้ได้สองร้อยห้าสิบพี่ไทยเตือนน้องๆเสมอเพราะจริงๆแล้วเนี่ย แกด ก็เป็นวิชาที่พี่ไทยสอนมาอย่างต่อเนื่องในหลายๆเวทีรวมถึงในในโทรทัศน์หลายช่องด้วยนะครับเช่นทางช่องปลูกปัญญานะทรูปลูกปัญญาแบบนี้ พี่ได้บอกเลยว่าง่ายๆเลยวิชา แกด เชื่อมโยงเนี่ยน้องๆควรจะได้เป็นฐานเลยครับก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบก็ต้องเต็มเพราะว่ามีนของประเทศหรือคะแนนค่าเฉลี่ยของประเทศอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเราก็ควรจะต้องได้เต็มเป็นเบสอยู่ละ ทีนี้ถ้าสมมติเราได้วิชา แกด เชื่อมโยงเต็มปุ๊บอีกร้อยคะแนนมาจากไหนภาษาอังกฤษไงครับภาษาอังกฤษเนี่ยมีหกสิบข้อหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนฉะนั้นต้องการหนึ่งร้อยคะแนนน้องๆทำข้อสอบให้ได้สี่สิบข้อมีโอกาสทำข้อสอบผิดยี่สิบข้อจากหกสิบข้อนั้นแค่นี้เราก็จะได้สองร้อยห้าสิบคะแนนแล้วพอคะแนนผสมรวมกันปุ๊บเนี่ยน้องๆจะทำได้ แปดสิบสองจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ เลยอะแล้วเราต้องการแค่หกสิบ หกสิบสามมาเก็ตป่ะอันเนี้ยคือยังไงก็ลอยลำยังไงก็สอบติดแน่ๆอันนี้คือสำหรับกรณีของธรรมศาสตร์นึกภาพออกไหมแต่ถ้าเป็นจุฬาน้องๆควรจะทำให้คะแนน แกด เนี่ยสูงกว่านี้ก็คืออาจจะได้สักสองร้อยแปดสิบ บวกกับ แพท ได้สักประมาณสองร้อยหรือสองร้อยยี่สิบ สองร้อยสามสิบอะไรแบบนี้ครับเพื่อที่จะเหมือนแบบยื่นไปในส่วนของเอ่อในส่วนของที่ใช้ผลคะแนน แกด สูงๆเช่น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยอย่างที่บอกไปตะกี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคะแนนตรงนี้เนี่ยถามว่าเอ่อมันโอกาสในชีวิตจะดีเพิ่มสูงมากขึ้นยิ่งกว่าเดิมไหมแน่นอนนะครับดังนั้นถามว่าแล้วเราจะต้องเตรียมอะไรหากเราอยากเข้าทั้งธรรมศาสตร์และอยากเข้าทั้งจุฬาพี่ได้บอกเลยหนึ่งเลยครับนั่นคือวิชาเฉพาะรัฐศาสตร์ หนึ่งวิชาเฉพาะรัฐศาสตร์ย้ำอีกรอบนะครับสอง แกด นะครับสอง แกะ สาม วิชาภาษาอังกฤษนะวิชาภาษาอังกฤษและ สี่ วิชาสังคม สี่ วิชานี้นะครับน้องๆใช้ประโยชน์ได้แน่นอนไม่ใช่แค่เฉพาะการเตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัยแต่ถ้าน้องๆแม่นตั้งแต่ตอนนี้เวลาเข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัยก็ต้องเรียนเรื่องราวต่างๆเหล่านี้อยู่ดีเป็นการเปิดทางนะครับในการเรียนในรั้วมหาวิทยาลัยด้วยและจะเป็นการ recheck ตัวเองด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ยโอเคเรา happy ไหมนะครับอ่าตรงนี้จะช่วยบอกให้กับเราได้เป็นอย่างดีเลยนะครับอันนี้คือวิธีการในการเตรียมตัวนะครับแล้วก็อยากจะให้เอ่อเราได้วางแผนแล้วเตรียมตัวกันตั้งแต่เนิ่นๆนะครับหลายคนนะครับเก่งมากอ่านหนังสืออย่างเดียวเลยแต่ว่าไม่เห็นวิธีการหรือไม่รู้จักเอ่อวางแผนเหมือนแบบอย่างมีกลยุทธ์แบบนี้ว่าวิชาไหนเยอะวิชาไหนน้อยเราต้องเตรียมอะไรบ้างเอ่อมันก็จะทำให้เราพลาดได้นะอาจจะไม่เสมอไปสำหรับทุกคนแต่พี่ไดบอกเลยว่าถ้าเราวางแผนที่ดีน้องๆจะสามารถเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็เอ่อเตรียมตัวได้อย่างตรงจุดมากกว่าเผื่อใครก็ตามนะครับที่เห็นคลิปนี้แล้วยังอยู่ม สี่ ม ห้า อะไรแบบนี้จะได้เตรียมตัวได้อย่างถูกต้องแล้วก็เอ่อได้เหมือนแบบมุ่งไปหาเป้าหมายที่เราต้องการนะครับบอกไว้เลยว่าในส่วนของเนื้อหาเอ่อความรู้พื้นฐานทางรัฐศาสตร์เนี่ยจำเป็นและสำคัญมากๆจริงๆนะครับสำคัญมากๆจริงๆแล้วในคอร์สเรียนของครูไทยเองเนี่ยนะครับก็จะเอ่อเน้นเกี่ยวกับเรื่องของการบอกนะฮะเนื้อหาพื้นฐานบทนิยามนะครับเรื่องราวต่างๆแต่ไม่เพียงเท่านั้นนะครับครูพิไทยจะยังมีการเล่าเรื่องมีการหยิบเอาประเด็นสถานการณ์ต่างๆมาวิเคราะห์เจาะลึกจัดเต็มกันแล้วดูซิว่ามุมมองของน้องๆมองยังไงครูพิไทยจะไม่ชี้นำให้พวกเราว่าแบบไหนดีหรือแบบไหนไม่ดีเพราะโลกรัฐศาสตร์ของเราไม่มีอะไรที่ตายตัวไม่มีสิ่งไหนที่ดีที่สุดไม่มีสิ่งไหนที่แย่ที่สุดนะครับเพราะเราอยู่ในโลกสีเทาๆนั่นหมายความว่าเราจะต้องอธิบายให้ได้ว่าทำไมเราถึงมองเอ่อหลักเกณฑ์แบบนี้ดีที่สุดทำไมถึงมองสิ่งนี้เอ่อเหมือนแบบแย่ที่สุดแล้วเรามาถกเถียงในเรื่องของแนวความคิดนะครับต่างๆกันฉะนั้นคลาสเรียนหรือว่าในเนื้อหาคอร์สเรียนพี่ไทยจะเป็นกลางมากๆเพราะว่าพี่ไทยจะสอนตั้งแต่คลาสแรกๆเลยว่าเวลาเราอยู่ในฐานะของนักรัฐศาสตร์ที่ดีเนี่ยเราควรจะมองปรากฏการณ์หรือสถานการณ์ต่างๆด้วยใจที่เป็นกลางโดยไม่มี bias หรือไม่มีอคติก่อนเพื่อที่จะมองเห็นภาพโดยภาพรวมภาพกว้างแล้วเจาะลึกไปในแต่ละมิติแต่ละมิตินะครับแล้วเราจะมองเห็นอะไรต่างๆที่มันกว้างขึ้นกว่าเดิมนะครับนอกเหนือจากอคติที่อาจจะมาบังตาบังใจเราเนาะเพราะฉะนั้นคลาสเรียนนี้นะครับเราจะพูดคุยกันในเชิงของเหตุและผลจริงๆนะครับก็เอ่อพี่ไดจะมีทั้งเป็นภาพเป็นวิดีโอเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับมาเสริมให้พวกเราทำความเข้าใจได้ดีมากยิ่งขึ้นไปกว่าเดิมอีกด้วยนะครับแล้วก็เอ่อจริงๆถึงแม้ว่าเอ่อจะเรียนทั้งรอบสดหรือว่าอาจจะเรียนในส่วนของเนื้อหาที่เป็นเทปหรือเรียนในระบบออนไลน์นะครับที่เป็นเทปเก็บไว้ใน ดับเบิลยู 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 ดอท topic online ดอท เน็ต เนี่ยก็มีประสิทธิภาพเหมือนกันเพราะว่าถ้าสมมุติเราเรียนเนื้อหาเนี่ยนะครับแล้วก็สนใจในด้านนี้อยู่แล้วเพลินครับฟังคุณพี่ไทยไปเรื่อยๆเลยมีเรื่องเล่ามีเรื่องบทวิเคราะห์มีสิ่งที่จะต้องให้คิดตามนะอย่างต่อเนื่องเยอะแยะมากมายและแน่นอนถ้าเหมือนแบบงงสงสัยตรงไหนเนี่ยสอบถามคุณพี่ไทยในช่องทางต่างๆได้เลยถามผ่านระบบก็ได้นะฮะแวะมาสอบถามที่สยามก็ได้นะครับยินดีที่จะให้คำแนะนำแล้วก็ให้คำปรึกษาแน่นอนนะครับ อันนี้เป็นภาพรวมที่อยากจะให้เตรียมไว้นะครับ แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับพวกเราทุกคนนะครับ แล้วก็เอ่อ ท้ายนี้นะขออนุญาตฝากเป็นผลงานหนังสือครูวิทัยด้วยสักนิดหนึ่งนะครับหากเข้าร้านหนังสือแล้วไม่แน่ใจว่าจะหยิบเล่มไหนดีนะฮะมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยฝากหนังสือครูพิทัยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยสักนิดหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นแน่นอนหนังสือรัฐศาสตร์เล่มดำในตำนานเล่มนี้ใครจะเข้ารัฐศาสตร์เนี่ยไม่ว่าจะระดับปริญญาตรีปริญญาโทหรือปริญญาเอกเนี่ยจำเป็นต้องมีเลยเพื่อปูพื้นฐานในส่วนของรัฐศาสตร์อย่างเจาะลึกจัดเต็มบอกก่อนนะครับว่าหนังสือเอ่อเล่มดำตรงนี้เนี่ยนะครับกับหนังสือที่ใช้เรียนในคอร์สเรียนความรู้ทั่วไปทางรัฐศาสตร์เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อถ้าหากว่าอยากจะเจาะลึกแบบจัดเต็มจริงๆเนี่ยนะครับก็เอ่ออยากให้ได้ทั้งซื้อหนังสือไปอ่านและทั้งเข้ามานั่งเรียนด้วยกันนะครับรวมไปจนถึงนะฮะมีหนังสือสรุปข่าวเล่มนี้ก็เช่นเดียวกันครับเป็นเหมือนแบบเบอร์หนึ่งเลยนะฮะที่ทุกคนจำเป็นจะต้องมีเพื่อ follow up ในส่วนของข่าวที่เป็นใน part ของการเมืองทั้งในประเทศและนอกประเทศนะครับครูไทยมีซีรีส์ค่อนข้างเยอะนะฮะหลายๆปีเช่นกันแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นส่วนอื่นๆก็จะเป็นหนังสือที่เอ่อเผื่อที่จะเอาไปเตรียมในการสอบนะครับวิชาอื่นๆเช่นอาจจะเป็นอย่างเอ่อ แกดแน่นอนมีทั้ง แกดเชื่อมโยงแล้วก็ แกดภาษาอังกฤษด้วยนะครับแล้วก็อาจจะเป็นหนังสือที่เป็นเน้นในด้านความถนัดนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแพทย์หรือว่าครูก็ตามรวมไปถึงหนังสือวิชาสังคมด้วยนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบเกี่ยวกับเตรียมสอบราชการต่างๆแล้วนะครับก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยสักนิดนึงนะครับสู้ๆเป็นกำลังใจให้ฝากไว้และเน้นย้ำอีกเช่นเดิมครับสี่วิชาที่ต้องเตรียมสำหรับรัฐศาสตร์เรา หนึ่ง เนื้อหาวิชาความรู้รัฐศาสตร์ สอง แกด สาม ภาษาอังกฤษและ สี่ สังคมนะครับเตรียมสี่วิชานี้เน้นๆหลักๆและถ้ามีเวลาก็จัด แพท เข้ามาสักนิดนึงนะครับใครถนัด แพท หนึ่งก็เตรียม แพท หนึ่งใครถนัด แพท เจ็ดก็เตรียม แพท เจ็ดถ้าสมมุติเราเตรียมก้อนตรงนี้ปุ๊บนะครับ โอ้โหรั้วแม่โดมเนี่ยเปิดอ้าต้อนรับพวกเราทุกคนไม่ใช่แค่รั้วแม่โดมด้วยนะฮะรั้วจามจุรีก็เปิดต้อนรับด้วยเช่นกันมาเป็นสิงแดงสิงดำด้วยกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสคงได้มาจอยมาเจอกันนะครับแล้วก็อาจจะมาให้เนื้อหาต่างๆหรืออธิบายเนื้อหาต่างๆเหล่านี้นะครับกับพวกเราอีกครั้งวันนี้คุณวิทยาไปก่อนแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ